สารพระสันตะปาปาฟรังซิส โอกาสวันสื่อมวลชนสากลครั้งที่ ห้าสิบห้า วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด มาดูซิ หลายครั้งเราพูดว่าเรารู้แล้ว แต่เราไม่เคยออกไปดูและมีประสบการณ์กับสิ่งต่างๆเหล่านั้น โดยการใช้เวลากับผู้คนเพื่อรับฟังเรื่องราวของเขา และแสวงหาความเป็นจริง ซึ่งจะมีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกประหลาดใจอยู่เสมอ ทำให้ดวงตาของเราเห็นอัศจรรย์ มือของเราได้สัมผัสสิ่งใหม่ และได้รับพลัง การสื่อสารมวลชนควรมุ่งเน้นไปที่ความชัดเจนและความซื่อสัตย์ ออกไปตามท้องถนน การแสดงความคิดเห็นหรือรายงานข่าวต่างๆ ควรวางตัวเป็นกลาง และสื่อสารความจริงออกไป ข้อเสียของการนำเสนอข่าวสารในโลกออนไลน์ก็คือ ทำให้เราเชื่อข้อมูลเหล่านั้นทันที โดยไม่ได้ออกไปแสวงหาความจริง หรือบางคนแสดงออกทางด้านลบ โดยไม่กล้าเผชิญหน้ากับผู้คนหรือความเป็นจริงเช่นเดียวกัน พระวรสารเป็นข่าวสาร หลังจากที่พระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากนักบุญยอห์นผู้ทำพิธีล้างแล้ว นักบุญยอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารและนักบุญอันดรู น้องชายของนักบุญเปโตร ซึ่งเป็นศิษย์ของนักบุญยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ได้ตรัสถามพระเยซูเจ้าว่า พระองค์ทรงพำนักอยู่ไหน พระเยซูเจ้าทรงตอบว่ามาดูสิ วันรุ่งขึ้น หลังจากที่พระเยซูเจ้าทรงเรียกฟิลิปแล้ว ฟิลิปได้ไปเชิญชวนนาธานาเอลให้มาติดตามพระเยซูเจ้า นาธานาเอลถามฟิลิปว่าจะมีอะไรดีมาจากนาซาเรตได้หรือ ฟิลิปตอบว่ามาดูสิ การออกไปดูหรือการมีประสบการณ์ตรง เป็นวิธีการที่ทำให้เราได้เข้าถึงสถานการณ์ที่แท้จริง เป็นการตรวจสอบที่ซื่อสัตย์ที่สุดสำหรับทุกข่าวสาร เพราะที่จะรู้นั้นเราจำเป็นต้องเผชิญหน้า เพื่อให้คนที่อยู่ตรงหน้าเราได้พูด และเปิดโอกาสให้เขาได้ยืนยันถึงเรื่องราวต่างๆ โอกาสมากมายและอันตรายที่ซ่อนอยู่บนเว็บไซต์ อินเทอร์เน็ตสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการรายงานข่าวและการแบ่งปันข้อมูลได้อย่างรวดเร็วต่อสายตาจำนวนมากบนโลก มีภาพและข้อพิสูจน์ยืนยันมากมาย อีกทั้งเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถมีส่วนร่วม ซึ่งสื่อดั้งเดิมไม่สามารถทำได้เท่านี้ ในขณะเดียวกัน การให้ข้อมูลที่ผิดๆ การดัดแปลง แก้ไข บิดเบือน โจมตีฝ่ายตรงข้าม เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องรับผิดชอบ ต้องเป็นประจักษ์พยานถึงความจริงที่ออกไปได้เห็นและแบ่งปัน ไม่มีอะไรมาแทนที่การได้เห็นสิ่งต่างๆด้วยตนเอง เช่นเดียวกับการรับเอาสภาพมนุษย์ขององค์พระบุตร ทำให้เราได้มองเห็นได้สัมผัสได้ยินสภาพความเป็นพระเจ้าที่มนุษย์ไม่อาจสัมผัสได้ บรรดาศิษย์ได้มีประสบการณ์ตรงกับพระเยซูเจ้า ไม่เพียงเฉพาะแต่ในสิ่งที่พระองค์ตรัสเทศสอนเท่านั้นแต่รวมถึงสิ่งที่พระองค์ปฏิบัติกับพวกเขา นั่นก็คือพวกเขาได้มองเห็น ด้วยเหตุนี้คำเชื้อเชิญให้มาดูสิจึงเป็นและยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แบบอย่างจากท่านนักบุญเปาโลทำให้เราได้เห็นการใช้สื่อในยุคของท่านในการสื่อสารกับกลุ่มคริสตชนต่างๆทำให้ผู้คนได้เห็น ไม่เพียงแต่เฉพาะข่าวสารที่ท่านนำมามอบให้ แต่ได้เป็นแบบอย่างชีวิตของท่าน ในเรื่องของความเชื่อความหวังและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แม้ว่าท่านไม่สามารถไปถึงพวกเขาเหล่านั้นด้วยตนเอง แต่ท่านก็ส่งผู้ร่วมงานให้ไปเป็นประจักษ์พยานถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าท่ามกลางพวกเขา บทสรุป ข่าวสารที่คริสตชนนำเสนอจำต้องเป็นความจริง ชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวสารเกี่ยวกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นศูนย์กลางของการประกาศข่าวดีทั้งหมด และไม่เฉพาะข่าวสารที่ประกาศออกไปเท่านั้น แต่เป็นชีวิตของคริสตชนเองที่จะต้องเป็นประจักษ์พยานถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ท้าทายให้ผู้คนได้เข้ามามองเห็นได้ยินสัมผัสและมีประสบการณ์เช่นเดียวกับชีวิตของพระคริสต์เจ้าที่ผ่านมาแล้วกว่า สองพัน ปี ยังคงท้าทายให้ผู้คนทุกยุคทุกสมัยให้มาดูสิเสมอไป ณ มหาวิหารนักบุญยอห์นลาเตรัน กรุงโรม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เตรียมระลึกถึงนักบุญฟรังซิสเดอซาน พระสันตะปาปาฟรังซิส